หรือยังพร้อมหรือยัง ลำดับต่อไปพบกับน้องแอ้มชลธิชา เพชรคฑาวุธ จากดวลเพลงชิงทุนครับ
บอกกล้าเรียงเพลงน้องได้นั่งตำแหน่งอายเห็นครั้งแรกก็หนึ่งในสเปค นางเอกคนนั้นเป็นไผ ถามเสียดอกว่า รู้ดีว่าตัวเลือกคนมีหลายผู้หญิงจนจนแถมเป็นคนผู้ให้คือน้องสิได้ เป็นนางเอกอายบ่ ละคบ หลายคนกะดอง เพราะละบ่น้อง หัวใจ คนมาแทบไม่ได้ เลือกผู้ใด เป็นแฟน แท้ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนค่ะ อารมณ์ฟอนน้ำกันเด้อ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ เอาฟอนน้ำกันเด้อ บอกว่าคือต่อแต่ก็แอบรออายุห่างๆใจมีความหวังในแต่ละครั้งที่อายนำมา ทักมาเธอหนึ่งทีแล้วก็หายไปนานเวลาปานนั้นเราก็ยังอุตส่าห์แอบรักแอบรอแฟนของกัน ต่างเรื่องของเพิ่นอาจมีเกินสองสามสี่ห้า ต่างกับหักน้องนี่นะปีนใจหาก็มีแต่เพิ่นได้แต่จะป้องจะป้องจะป้องคำฮอนเหลือเกินวันนี้เอาเป็นแฟนคนคือสิเออ ได้แค่ โอ้ สวยหรือสิ่งสวยสวยหรือแค่สวยหรือสิ่งบนฮอดปวดถึงหรือเป็นแค่อะไรเหงายามใดลืมส่ง I love you ว่ามีพายุจังหัวพี่พอเป็นหัวใจบอกว่าให้ใส่มาลำลางกูอยู่หลังว่าน้องพามีอ่อนเห็นสุขไว้สละน้องน้องก็สองทางนี้ อยากถามอีหลีน้องมีสิทธิ์แน่บ่น้อง สาวในตรังกลางหัวใจอายหลายคักน้อง แพ้คือนางเอกหากแล้วเราบ่มีเสือน้องบ่หากสมบ่คือละก็ บอกกันแน่น้อง เพื่อเหตุใจ โซ ให้กันโซโซละนะโซให้กันหากว่าสวรรค์ฟ้านี้ยังเป็นครูโซให้กันหากว่าความฝันน้องนั้นไปสู่ครูหัวไหลสู่บอกกันแน่ผู้คนอยู่บ่เธอ ก็แค่คนหนึ่งแม่นบอกในหัวใจอายแต่อายรู้ไหมสำหรับน้องอายอยู่คนเดียว ตั้งแต่หาจนพ่อเจ้าดอกไปก็เห็นผู้ใดมาเกี่ยวลงรักไว้ให้อายผู้เดียวน้องฮักคนอื่นบ่มี คิดเห็นละคิดเห็นกันบ้างคิดเห็นละคิดเห็นกันบ้างอย่าบอกให้หวังถ้าน้องยังบ่เป็นบอกเป็นแฟนไอบอกเป็นแฟนบอกเป็นแฟนแฟนแฟนเป็นแฟนบอกเป็นแฟนละไอบอกเป็นแฟนผู้ใดเป็นแฟนไอได้ของขวัญผู้หญิงคนนั้นละเป็นดอกไปเลยถ้าไอสิไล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 ตอบแน่ตอบแน่ว่าอยู่ในสเปค ตำแหน่งนางเอก นั้นจอของเด้อ ขอบคุณค่ะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนค่ะน้องแอ้มชลธิชาแกรมมี่โกลด์นะคะเมื่อนี้ได้มาร่วมงานกับคลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า ลูกทุ่งมหานครนะคะ เป็นคลื่นวิทยุอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะเมื่อนี้ค่ะได้มาร่วมงานเฉลิมฉลองกับคลื่นวิทยุนะคะ ถือว่าเป็นงานฉลองปีใหม่นะคะตอบแทนแฟนๆทุกท่านนะคะน้องแอมก็ขออวยพรให้คลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า นะคะมีแต่แฟนคลับนะคะขอให้เป็นคลื่นวิทยุที่ดังระดับประเทศไปเลยนานๆนะคะแล้วก็ขออวยพรปีใหม่ให้คุณพ่อคุณแม่สุขสุขคนที่มาร่วมงานนะคะมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะขอให้ถูกหวยสุขผู้สุขคนเด้อค่ะ ไออีกหนึ่งผลงานเพลงม่วนๆกันละกันค่ะกับกกร